คุณใสได้
อืม
คือมันจะไหลทิ้งไป
อืมค่ะอาจารย์
จะพัดทิ้งไปไหลไป
สามารถล้างอาถรรพ์มนต์ดำพวกนี้ใช่ไหมอาจารย์
แมนเสนียดจันไร
เนาะ ค่ะ
สิ่งที่ไม่ดีที่เราไปพบพานมาแบบไม่รู้ตัว
ค่ะ ค่ะ
เราไปเจอน้ำไหล น้ำที่ไม่นิ่งเรา
อืม
อธิษฐานล้างหน้าล้างตาล้างแขนเราออกเปรียบเสมือนเราได้ล้าง
อืม
ความ
อืม
ไม่ดีออกจากร่างกาย
ค่ะ
เป็นการเสริมบารมีตัวเอง
ค่ะอืม
เฮ็ดจั่งใดมาเป็นตาเลิศแท้
อืม
ที่แรก สร้างฐานไว้ตรงนั้นว่าจะเอาพญางูนี่ลงไป
ค่ะ
เอาลงมาถึงนี่แล้วมันไม่ไป
อ๋อ
ก็เลยต้องไว้นี่
<laughs> โอ้แสดงว่า
เอาลงไม่ได้
เออ
อ๋อ
แสดงว่าท่านชอบตรงนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ฐานตรงนั้นนะ
ใช่ชอบตรงนี้
อืม
และทีนี้ลูกหลานที่เขาสื่อได้เขาบอกว่า พญางูนี่เปรียบเสมือนบริวาร
ค่ะ
ไม่ควรอยู่ข้างหน้าปู่
อ๋อค่ะ
พญานาค
ค่ะ
อ๋อ
อืม
เขาก็เลยไม่ลงไปก็เลยลงไปไม่ได้
ค่ะ อืม
ก็เลยต้องทำไว้ตรงนี้
ค่ะ
ตรงนั้นก็ทุบออก
ค่ะ
ก่อนที่จะได้สร้างปู่เก้าเศียรตรงนั้นน่ะ มีงูจงอางสองตัวไปนอนเกี่ยวกันอยู่
อื
ก็เลยได้นิมิตว่าเอาตรงนั้นเลย
ม โอ้ค่ะแต่ว่าตอนเกี่ยวกันนี่เป็นงูเป็นๆเลยแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
เป็นงูเป็นๆนี่แหละ
ค่ะอืม
เป็นงูจงอาง เป็น
ค่ะ
มันจะหกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่โล่งแค่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ
นอนเกี่ยวกัน
อืม
แล้วอันพระอาจารย์ไอ้ ตื่นตอนเช้าเนาะสวดมนต์ทำวัตรแล้วก็เลยย่างลงมาเล่นตรงนี้
ค่ะ
ก็มาเจอด้วยความบังเอิญนะ
ค่ะ
ได้ถ่ายไอ้วิดีโอไว้เลย
ค่ะ
เป็นความบังเอิญขนาดนี้มันเกี่ยวกันแบบนั้นตรง
อืม
ก็เลยบอกว่าเอาตรงนี้แหละ
อืม
ก็เลยออกมาแบบได้งามเลย
อืมค่ะ
ได้สวยเลย
ค่ะค่ะอืม โอ้ที่มาของต้องปู่ต้ององค์ปู่อยู่นี่เนาะค่ะอาจารย์ก็เห็นงูจงอางเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกัน
แม่ มันจะมีเหตุ
ค่ะ
ให้รู้
ค่ะ
ว่าตรงไหนเหมาะไม่เหมาะ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
เพราะว่า เราจะไม่สามารถสร้างได้ตามอำเภอใจเราเด้
ค่ะ
การสร้าง องค์พญานาคแต่ละที่
ค่ะ
มันจะมีสถานที่ตรงที่ของท่าน
ค่ะ
ท่านจะบอกเหตุบ
อืม
อกว่า ต้องสร้างตรงนี้นะประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม มันก็สิที่มาที่มีที่มาที่ไปก่อนเราสิได้สร้างเนาะพระอาจารย์เนาะ
แมนต้องมีที่มาที่ไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราสร้างขึ้นมาด้วยความแบบ ตาม ตามกระแสหรือตามไอ้ความอยากของเราเน่ะ
ค่ะ
ถึงสร้างมาก็จะไม่มีเหตุ
ค่ะ
ที่ดี
ค่ะ
จะสร้างขึ้นมาเป็นแค่ความสวยความงามเฉยๆ
อืม
แต่จะไม่มีดวงจิตดวงธรรมของท่านให้ไปช่วยลูกหลานได้
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งสถานที่ไม่ให้
ค่ะ
ท่านไม่ได้ต้องการ
ค่ะ
<laughs> ท่านไม่ได้ต้องการอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วเอาท่านมาอยู่มานี่
อืม
ดวงจิตของท่านจะไม่สามารถช่วยลูกหลานได้
อืมค่ะ
มันจะมีเหตุ
เจ้าค่ะ
จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
และทุกสถานที่ไม่ใช่ว่าสร้างแล้วจะดีทุกสถานที่เนี่ย
ค่ะอาจารย์
เพราะว่าบางสถานที่ก็เห็นเขาสร้างแล้วก็สร้างตามเขาแต่กลับ ไม่สามารถ รู้ได้ว่าท่านต้องการอยู่ตรงนั้นไหม
เจ้าค่ะอืม
สร้างมาด้วยความสวยงามด้วยความ ตาม สถานที่อื่นๆเขาสร้าง
ค่ะ
ทั้งที่ดวงจิตของท่านไม่อยากอยู่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
แต่สร้างท่านขึ้นมา มันก็จะมีเหตุ
ค่ะ
ให้ต้องรื้อหรือให้ต้องย้าย
ค่ะ
หรือคนดูแล จะมี อันเป็นไป
อืม
หรือไม่มีความสุขไม่มีความเจริญ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นหลายๆสถานที่ที่สร้าง
ค่ะ
ได้ถูกไล่ที่บ้างท่านจะเลือกสถานที่
ค่ะ
แล้วท่านจะบอกว่าท่านจะอยู่ตรงไหน
อืม
อยู่ตรงนั้น
อืม
มันก็เลยไม่สามารถนำพาความเจริญ หรือ ความที่ถูกต้อง
ค่ะ
มาให้ก็เลยต้องมีเหตุอันเป็นไป มีเหตุต้องทิ้งสถานที่ตรงนั้น
ก็คือบางหม้องสร้างแล้วก็ รกร้างไปเบิดจั่งซี้เนาะอาจารย์เนาะเหมือนเพิ่นบ่อยู่จั่งซี้บ่ค่ะอาจารย์มีแต่กายซื่อๆเนาะค่ะอาจารย์
มีแต่กายรูปปั้นของท่านแต่ดวงจิตของท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่สามารถ ช่วยเหลือหรือดลบันดาลให้ลูกหลานที่ไปกราบไปไหว้หรือผ่านไปผ่านมาได้ประสบความโชคดี
ค่ะ
ก็คือได้เห็นแค่นั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ความโชคดีขนาด
ค่ะ
โยมมาพอตอนกำลังติดเกล็ดเศียรพอดี
ค่ะ ถ้าขึ้นโลงสีก็หั้งแต่สิงามเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
เป็น ปู่พญานาคองค์ดำทั้งองค์
ค่ะ
ดำหมดเลยตามที่ ลูกหลานของปู่ท่านเขาสื่อได้
ค่ะ
เป็นองค์ดำเก้าเศียร
อืม
เขาบอกว่า ปู่แสนสิริจันทรา
ค่ะ
ตามตำนานแล้วก็คือเป็นบิดาของสององค์นี้
ค่ะ
เป็นพ่อ
ค่ะ
อันนี้คือลูก
แต่ของอันทางพรคือกันเด้พระอาจารย์ คันเห็นองค์ดำนี่ปรากฏว่าปลื้มแล้วก็แบบ เหมือนเพิ่นอยู่ในใจเราจั่งซี้แหมอาจารย์เหมือนศรัทธาคือว่าเราแบบพอเห็นองค์ดำคือว่าเพิ่นงามแบบสง่าแบบ
ท่านมีเมตตาปู่องค์ดำฟังชื่อแล้วจะรู้
ค่ะ
เหมือนแบบ ไม่ใช่
ค่ะ
น่ากลัวประมาณแต่ที่จริงแล้ว
ค่ะ
ท่านมีเมตตา
ค่ะ
เพียงแค่กายสีดำเท่านั้น
ค่ะ
แต่ดวงจิตดวงธรรมของท่านคือมีเมตตา
ค่ะ
และลูกหลานปู่องค์ดำทุกคน เห็นครั้งแรกจะรู้สึกทันทีเลย
ค่ะ
จะรู้สึกปลื้มจะรู้สึกดีใจเหมือนแบบ ได้กลับบ้านเก่ามานั้นนะ
ค่ะ
มันแบบได้เจอญาติพี่น้องประมาณนั้น
ค่ะ
เพราะว่าสายปู่องค์ดำนี้มันจะเป็นสายที่แบบ ที่อาจารย์ศึกษามามันจะแรง
ค่ะ
แรงกว่าทุกองค์
ค่ะ
แล้วไวด้วย สัมผัสไวแล้วก็แรง แต่ต้องถือสัจจะให้มั่นคง ส่วนพญานาคตระกูลอื่นๆสีอื่นๆ ท่านจะนิ่งๆไป
ค่ะ
จะนิ่งๆเรียบๆง่ายๆไป จะไม่แรงเหมือนองค์ดำ
ค่ะ
ถ้าเป็นองค์ดำแล้วคือมาถึงปุ๊บจะรู้ปั๊บเลย
ค่ะ
ว่า สัมผัสได้ถึงความ สุขความเมตตา ที่สัมผัสได้ต่อท่าน
มื้อนี้ก็เป็นบุญนะอาจารย์เนาะที่ได้โอ้ได้พระอาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะความรู้เนาะค่ะ ผู้ใดอยากมากราบมาไหว้มาขอพรนะอาจารย์เนาะเดินทางมาได้เลยวัดพระอาจารย์เป็นวัดเปิดนะคะพี่น้องเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น ผู้หญิงผู้หญิงมากก็สองคนสามคนเนาะพระอาจารย์เนาะเพราะว่าพระอาจารย์สิ
ต้องมาเป็นหมู่เป็นคณะ
อยู่องค์เดียว เป็นหมู่เป็นคณะนะคะพี่น้องเด้อ
<laughs>
ถ้าสิมากราบพระอาจารย์ต้องมาเป็นหมู่เป็นคณะเนาะค่ะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นอยู่รูปเดียวค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้ามาคนเดียวมันก็ดูไม่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะสำหรับผู้อยากขอโชคขอหมานกันพุ่นแล้วค่ะพี่น้องค่ะสององค์พุ่นละเนาะ
สององค์นี้
ค่ะ ค่ะ
ท่านชอบให้โชคลาภ
ค่ะ
หวย
โอ้ยค่ะอ้าวนำไปบอกลูกบอกหลาน
ส่วนองค์นั้น
ค่ะ
การงาน
ค่ะ
การเงิน ขนาดยังบ่ทันได้สำเร็จ เรียบร้อยบารมีเพิ่นยังขึ้นแฮงอ่ะ
ค่ะ
องค์นี้
ค่ะ
เขามาขอภายใน3 วัน 7 วันนี่คือเห็นผลเลย
ขอภายใน3 วัน 7 วันเห็นผลเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
ไอ้มื้อวานมื้อก่อนนี่เราไอ้เจ้าภาพเขาที่มาขอไว้นะเขาสำเร็จแล้วเขามาร่ำไง
ค่ะ
เขาจัดนางรำมาร่ำถวายเพิ่น
ค่ะ
เป็นการขอบคุณเป็นการแก้บน
ค่ะ ใช่ค่ะผู้ใดอยากมาบามาบนก็คือไข่ดิบเก้าหน่วยเนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ย
ค่ะที่
เพราะท่านขอแค่นั้นแหละ
ค่ะ
ไข่ดิบ9 ฟองนอกนั้นก็แล้วแต่จะหามา
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือไข่
ค่ะ จังใดก็สาธุขอบคุณพระอาจารย์หลายๆค่ะ ที่ แบ่งปันความรู้ดีๆ ฝากตอน FC แฟนช่องนำเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะค่ะ
สาธุเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ